ต่อบอซอนเอ้ยบอซอนยังนอนงามเสื่องหา เสื่องมากเน แป้งบ่แนงมากแบว พอได้ป้าอ้อมแอวหนังกวงลินมาแบวต่อรอลวงกันเน หามอักสู กวงเจ้ากันเนแม่อูเนื้อเนยจางบ่หูจักต่อเจ้าคอย หัวเจ้าลานาดน้อยซื้อบ่เห่าคือดัง เจ้าใจ กันเน มันเป็นซื้อนางหัวเจ้าสุลาย โอ้ยมาป้านัวต่อแก้มแบว เป็นซื้อนางหัวเจ้าลาบ่แล้วจางแบวต่อกัน กันนี่เดแหลมตองเอ้ยมาจางแบวกันเนหรือว่าบุญหาวบ่ปัน สู่เกิงหาเนจางบ่ได้อยู่น้ำห่วมเบา เจ้าอยู่ฟ้า ซื้อบ่จอยล้อห้างเดียวกันเนเสื่องมากแป้งหน้า เอซื้อเล ซื้อจังที่ได้นางต่อแก้มกันจาเลนางต่อตากันวาว เอซื้อที่ได้เจ้ายานลัวเมื่อกอมสู่นอนกันเดไก่เมืองเอ้ยหา โอ้ยแหลมตองเอ้ยตาเลได้นอนเสือน้ำแป้งคือจีบอสา ถ้าได้นอนฟ้าน้ำแป้งนี่คือจีบอของถ้าได้นอนกกดอง จีได้เป็นกูนยามหนาวยามหนาว กันนี่เนหรือว่าพี่ควันสาวหามาแขวนเคยไล่จู จูอกน้องตองรอผลกามหาเอ้ยเสื่องมากแป้งหน้า อันหาเล ซื้อที่ได้อยู่แก้มจำไก่ โอ้ยสายกาห่วมสองล้อป้อได้อยู่สร้างแฝงจู เฮาคือไก่ห่วมก้อนก็เอานา โอ้ยแหลมตองเอ้ยอันนาเลมาหอนหอน ผายกายคือฝนต่อลายหามามักลาเตือนนี้บ่ได้ล้างความหมายความหมาย หามักสู่ลายเลจังมันมานั่งอ่อนหัวเจ้าสอบอซ้อนซื้อบ่เหี่ยงหูฟัง แฮเน สู่จางเลมาหันหลังเฮา ตาแลไปอื่น จูหาตานมือน้อยบ่ต่อสมัยได้โอปากหลายคืนกันเล กันเลหา แปงหน้าควานฟังเอ้ย เสื่องมากแปงหน้า บ่าวแหลมตองหาที่สอกาวจา ละกาวมาเอ้ยเป็นห้อง แล้วมันที่ของเจ้าน้อง สู้มีกวานฟังบ่เล บ่าวแหลมตองหาหน้า มาพอเห็นแต่สาวแหลมตอง เนกายมาผู้ดีล้วน หน้าขาวนวลบ่ต้องแต่งกันเนสาวนางเอ้ย ขาวจ้าแจ้ง บ่ต้องแต่งเติมสีพองกันนี่เด กายมาห้องเหนือ สองสีแก้มไม้เนปานหน่วยไส้น้อย เมืองลาผาสอง กันนี่เนแหลมทองเอ้ย ห้างว่าเบิงแก้ม กายมาคือแก้มพระบางกันเน สาวน้องนางเอ้ย ว่าเบิงกลาง กายมาคือกลางพระเจ้า ว่าเบิงเน่าแม่นี้ ละกายมาหุ่นนางสาวไทยกันเนแหลมตองเอ้ยหา